อ่าฮะ
ปุ่มสวิตช์อยู่ทางขวาเอามาแล้วสิ เอา เดียว
แป๊บนึงสัตว์
ดูดีๆก็เธอรู้สึกพันหา
บีไม่คันหำ
กูใจ
ฮะ
บีไม่คันหำ
อ๋อ
มันบอกคันขาไง
อ๋อเออ
ใกล้กันนิดนึงอีกนิดนึงก็จะหำละ
อ้าว ได้ได้ข่าวว่าดีทำหมันด้วยค่ะ
อ๋อถึงว่ามันน้องเขาเลย กล้าให้จีบเพราะมันทำหมันแล้วนี่เอง
<laughs>
บ้านแหละไม่ใช่แมวนะ อยากจะเลียไข่แต่มนุษย์มันดันตัดไข่ออกอะ
เออเวลาฉี่เฉียงอ่ะ
ฉี่มันไม่ได้ใช้ไข่ฉี่เว้ย
อืม ฉี่ใช้กระเจียวฉี่ใช่ไหม
ใช้ มันใช้หำมันใช้หำ
เอาเคลียร์มอนเสร็จบอกแล้วนะ จะได้เดินตาม
นี่ถามใครเนี่ย
พระเจ้ามันกับดักคนหรือกับดักเหี้ยอะไรวะ
เชื่อยังพี่เชื่อยังทางที่หกกับทางพี่มั้งดูจากทรง
มันก็อยู่ห้องมึงแล้วบอบอบอ
โอ้ย
ได้ข่าวว่าเอาเชือกกระตุกแล้วอะไรเนี่ยให้หลุด <laughs> ตาย ถ้าเชือกกระตุกกระตุกจนไข่หลุดนี่เออเออ
อะไรวะ ตกใคร
ไม่ไหวนะ
มุก <laughs> มุกไหนวะ มันกระตุกใครหลุดเลยวะ
อ่านดูดิน้องเขาคุยมาเนี่ย
ใครกระตุกของกูวะอย่าให้รู้นะ
ต้องเรียนภาษาแชทเหรอ
อ่า
โอ้โหมอนวาร์ปโอ้ my god โอ เอ็ม จี โอ้ my god
โอ้ my god เลยใช่ไหม
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้มันยิงแม่นอะไรขนาดนั้นกูรออยู่นะเฟ้ย
แต่จ่ามันไม่มอง
บินบินไปทำอะไรมาปวดท้อง
แป๊บนึงกูเปลี่ยนอยู่
เออกินส้มตำมาเหรอ
เกต
เมนมาอ๋อ
กดท้องเมน ทีหลังบอกเมนดิอย่ามา
อืม
ไอ้สัตว์นัดไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลยสัตว์
แล้วกูจะยิงอันนั้นอันขึ้นอันนั้นยังไงวะเนี่ย พระเจ้าจอร์จ
พี่ไม่ต้องเย้งจะบ้าเหรอ
ฮะ อะไรไม่ต้องยิง
แป๊บกูเปลี่ยนอยู่
ไอ้นั่นเราไม่ต้องเย้งมันเป็นกฎกฎกับดักใช่ปะล่ะ
ทำไม ไม่รู้
มันมันจดอีกแล้ว
ยิงไว้ก่อน มันเหมือนจะเป็นเปิดประตูประตูด้วยด้วยด้วยนะบางบางอันอะ
แปดวิ
มันแหลกจนอยากจะบอกว่า what the fuck
What the fuck a gentleman
ทางนั้นเป็นไงบ้างพี่
ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้โหดมาก แค่เกือบตาย
โอ้โห ทางนี้หนักกว่าเก่าอ่ะ
เฮ้ยทางนั้นโหดกว่า หมอนมาที
เออ ต่อมาโดนทีเดียว
หลายตัว ไอ้ลินอยู่ไหนวะ
ก็โหดนะ
คนฮิววุกไปไหน
เอาไวรัสไวรัสไวรัสคุงจะเดี้ยงแล้ว
เรือเหลือสิบสามเรือเหลือสิบสาม ทำหน้าที่พาได้ดีมากไอลินเอ้ยกว่าจะฮิวกู
<laughs>
หายแล้วกูโดนกับดักอีก
อืม ปัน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  มันยังหิวกันเองอยู่เฮ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
จริงๆไม่ได้นะ
นี่เนี่ยฟันขาด
ฮิวฮิวรอชาร์จฮิวรอชาร์จฮิวรอขึ้นที่สูงแล้วชาร์จฮิวรอเลยลิน
ไอ้เหี้ยดินฮิวทีละเท่าไหร่เนี่ย
เก้าสิบ
เขาท่าเขาท่า
ท่าไหนพี่
เอาท่ามิชชันนารี ง่ายไปไหมหรือว่าเอาแบบ
Missionary
เออหรือว่าท่าแบบอื่น
โอ้ยท่าจะยากแล้วเนี่ย โอ้ย
อืมร้องเพลงมาเชีย
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
แต่ผมเป็นผม
มันเป็นของเธอ
นำเสนอเนี่ย
รู้ไหม
อู้ชุบนะ
ทุกคำเหมือนกัน หืม
อุปติโช
เอาปฏิเจนะ ยังยังยังลินยังไม่ตาย
หืม อะไรอะไรตายตายอะไรใคร
ลินไม่กล้าไปกับดะเยอะ
กระดาษเยอะ
<laughs> ลินเลือดเท่าไหร่อ่ะ เอาผมถามพี่ว่าพี่เลือดเท่าไหร่
พี่เหรอ
อ่า
แปดร้อย
ผมห้าร้อยห้าร้อยหกสิบ
พระเจ้า
กูไม่ได้ตายเพราะอะไรกูตายเพราะกับดักมึงนี่แหละไอ้
กับดักไก่
แม่งหนีบอสกูก็มาเจอลูกน้องบอสกูหนีตรงนี้กูมาเจอกับดัก ไปเยฟ
มันจะขึ้นไปบนโอ้ หาเอ้ย
บอลแหลกเวอร์
โดดมาไม่โดนเลยว่ะ
มันไปนู่นแล้ว
นี่กูยิงกับตัวอะไรวะเนี่ย
ขายไม่ได้วิวอ่ะ
แม่งแหลกเวลามึงก็เดินนะ
มึงจะไปอยู่กลางดงกับดักทำไม งึ้งงักเลยใช่ไหมลินฮะ ง่วงใช่ไหมไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เสียงใครตาย
ไม่รู้เอาอะไรอะไรก็ได้
แต่หิวก็เหนื่อยแล้ว
ไอหิวก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมเหนื่อยไหมจ๊ะ
วิ่งมาตรงนี้ดิเดี๋ยวให้มันมาหาเอง
เหนื่อยตรง เหนื่อยตรงมอนที่แม่งบั๊กนี่แหละกว่าจะมา มันแหลกเว้ย พี่เดียให้แม่งมาซ่อมแล้ว มันจะได้ลงจอดแต่ มามามา
เอ้า อะไรเนี่ย
ยิงอะไร
ฝากเมียกันด้วยโอ้
เออไอลินไปไหนวะ
จะผ่านไหมเนี่ยรอบนี้สามสิบห้านาที
ตาย
ไอลินไปไหน
ห้าพันนะประมาณ
โอ้กูตาย
บาทบาท
เล่น มึง โอ้ตาย
เฮ้ยข้ามมาได้แล้ว
ไอลินมาช่วยกูก่อน โอ้กูนอนตายมันมันมันเดินไปตีมอน
หลับแล้วเหรอลินเนี่ย <laughs> ประมาณว่าแบบเหงาไง ไม่ได้ตีมอนกับเขาเลยอะไรอย่างงี้จริงนักเวทน่าจะ
โอ้พี่ถ้าตีมอนนะตายกว่านี้อีก
บอก เขียนไม่พอไอ้นี่
เออ
เออ
ดีแล้วลินบอก
แล้วจะไป
จะไม่มาชุบเรา
ไม่ถึง
หนักกว่าเก่าอีกมาช่วยลิน เออตาย
เอากำ ตายหมด ชิบหายแล้วลินรอดอยู่คนเดียว
บอกให้วิ่งมาชุบก่อนแหมเดินซะ
วิ่งไปชุบ
ทันไม่ทันพี่ไม่ทัน
สวิตช์อยู่ทางไหนวะ
สาวสาว
สวิตช์อยู่ทางขวาพี่
ขวาไหนวะ
ตรงไม่สุดเลยอะ
เอ้ยเอ้ยชุบไม่ได้เว้ย
ตรงไม่สุดอะ
อ๋อเจอละ
เฮ้ยตรงเขาเซฟแดงสงสัยจะมี
แหลกชิบหาย
แหลกไง
สไนอยู่ไอ้นิดนิด
พี่ผมว่าเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าผมว่าที่ตายเพราะแหลกอะแหละไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
โคตรแหลกอะมหาวิปโยคอะบอกได้คำเดียวอะ
Special Weapon มันคือไอ้หยังวะ รูปอะไรเอ่ยเพื่อนผมถามมันเป็นอ่าของของแรครับผมเอาไปเปิด
โดนอีกแล้ว
เอาไปเปิดที่อะไรนะ เปิดที่อ่าทุยลืมอ่ะ
อะไร
เขาเอาไปเปิดที่ไหนนะไอของ Special Weapon อะที่เป็นอะไรเอ่ยอะ
ข้างล่างไอ้นี่อาวุธ
เออ ข้างที่บวกอาวุธอะครับ
พี่ผมว่าทางนั้นก็ไม่ต่างกันอะแต่ทางนั้นกับดักเยอะกว่าไม่ต่างกัน กันหน่อย
ผมกดสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะ เปิดเปิดเรียง
กำลังจะไปเหยียบตะวิกพี่ เหยียบสีน้ำเงินแล้วอ่ะ
แล้วเราจะวะพวกจะว้าไปทางหาทางนู้นยังไง
มันจะมีประตูวาร์ปพี่ ลงมาอีกลงถอยหลังมา
ไกลไหม
ไม่ไกลอ่ะ ที่เห็นตรงใกล้ๆวงกลมมันแหละตรงแมปพี่อ่ะนั่นแหละเฮ้ยสีเหลืองยังไม่ได้เหยียบเลยพี่
ไปหลังมา ใกล้ๆวง ฮะสีเหลืองแกแกข้ามมาไง
ดูหรอวะ หาไม่เจอ
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปกดให้ก็ได้
ทำอะไรเองหมดเลย
แกข้ามอ่ะ ไม่ทันแล้วไงงี้แหละ คงจะได้บีอ่ะ มันบอกว่าได้นวมเจ็ดดาว ขาย
ขายก็ได้
ขายอันละพันมีใครจะมีคนซื้อไหมเนี่ย ฮะ
ผมได้มาเป็นร้อยพี่
พี่ไม่ไหวว่ะ
อะไรไม่ไหว เบื่อกับไอ้ปืนนี่จังเลยเนี่ยไอ้ของขาเนี่ย แหลกก็แหลก
ตีระดับ
ตีก็ไม่ตายอีกโอ้ไอ้สัตว์เอ้ย คนไทยยึดได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเป็ดใช่ไหม นะ
เจ็ดเคอย่างเงี้ยเลย
เออจระเข้ยังยึด
แฟนตัวเองยังเย็ดเลย
อันนี้เป็นของแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เงียบในเงียบไปเลย
ฮะ
อันนี้ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
อาจจะไม่ได้หมายถึงเธอหน่อย
เอองั้นรอดไป
เออหมายคนที่ ถึงหมายคนคนเมื่อคืนมาว่าที่เราไปเที่ยวนะ
ไม่ใช่ก็คือ
เออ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 เดี๋ยว จะเป็นคนอย่างเงี้ยตี
คนนั้นมาคนคนคนที่เองชอบเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อคืนมันนั่งกินหมูกระทะเฉยแค่เด็กเสิร์ฟน่ารัก
จริงดิ
จริงดิ
อืม
โอ้แต่เด็กเสิร์ฟที่เห็นนี่เป็นกระเทยทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอที่หนูเห็นนะ
จริงเหรอ
อืมค่ะจริง
อ้าวกูเหยียบกับดักชิบหายละ <laughs>
อ่ะเราไปทางไหนวะ
แล้วมันอยู่ไหนอะไม่เห็นจะเกิดสักตัวเนี่ย
ผมฆ่าไปหมดละ
แล้วผมติดกับดักแล้วผมขับ ติดอยู่ในนี่เลยนะ
อ้าวไอ้เหี้ย เกรียนมากบั๊กแหลกไงพี่แหลก
เจริญ ไม่ใช่กูออกไปไงวะ
แหลก แหลกเกิน มอนก็จะเกิดไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ผ่านอะไรงี้
ออกเถอะเอาไหม
ไม่ออกอะ
แหลกพี่
ให้มันฆ่าบอสซะให้มันแบบผมคาใจมากเลยให้มันจบจบสักรอบได้ไหม
เดี๋ยวมันไอเนี่ยมันหงุดหงิดเนี่ย
ย้ายเซิร์ฟเถอะพี่ผมก็หงุดหงิด
เอองุนงิดอยู่แต่ขอแต่ขอให้มันจบได้ไหมจะจบแล้วเนี่ย
หงุดหงิดไหม
เออ
เรื่องนี้ให้มันจบจบไปอะ
เออให้มันจบจบไป
อย่าค้างค้างค้างเหมือนไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ไอ้เหี้ยกูตายเพราะกับดักนี่แหละไอ้แซ่
<laughs> ไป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 สวดส่งวิญญาณเลยใช่ไหม
ไม่เลย
ขอบคุณครับน้องลีนนะครับที่สวดส่งวิญญาณให้พวกพี่
เยอะ
แล้วพี่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะน้องลิน
ไม่ทำไมกับดักมันเยอะกว่าเดิมวะ
โอ้โหเนาะแฟนแฟนของตีถอนหายใจแล้วครับสงสัยจะแบบเบื่อมึงมากอะไรเงี้ย
รอเล่นแอลไม่ใช่ครับ
อ๋อเราเอวจนเหงือกแห้งแล้วใช่ไหม
ลินไงรอลินรอลิน อย่าโดนกับดักนะเว้ยอย่าโดนกับดักฟันธง
อู้
หาสองหามุมยิงยิงกับมึงเงายื้อยื้ออยู่ด้วยกันแบบ
เฮ้ยไม่โดนเว้ย
อ้าวชิบหายมันก็โดนอยู่ดี
ไม่ใช่ผมอะ
ใครโดนวะ หนึ่งในนั้นแน่นอน
ผมมาโดน
<laughs> อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโดนก็รีบเคลียร์
เอ ดับเบิลยู กลางเขา
ผมไม่ได้รำคาญอะไรพี่หลงรำคาญทั้งปิงทั้งแหลกทั้งไอเนี่ยทั้ง ทั้งแม่งมาแบบกับดักอะเยอะแยะ
ผมไม่อยากพูดแล้วว่าเข้าดันแบบนี้เปลืองยาเหี้ย
ไอ้เนี่ยหมดไปสองชุดแล้วเนี่ยแม่ง
เฮ้ยไอ้บันใช้ไอ้ ซับคาร์ดเป็นไร นะบัน เงียบ
ปาน
บันไม่หลุดนะ
เอ ดับเบิลยู กลางเขาสมอ
ฮะ
อย่างนี้
ทำ subclass เป็นอะไร
อะไรพี่
subclass อะ
งง
หลังเขามึงเห็นไหมที่กูแค่บอกว่าทางขึ้นเขา
อ๋ออัพคาร์ดเหรอ
ซับซับซับ subclass เป็นอะไร
กูบอกว่า เอ ดับเบิลยูอยู่กลาง
คือ อะไรอ่ะ
มอยิง
อาชีพรองอะ
อาชีพรอง ไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกใช่ไหมไปเลือกเป็นภาคเลยบันตัวตัวเองชอบบุยอะต้องต้องเป็นต้องมีท่าฮิวอะ ไม่จะได้เปลืองยา ไม่เปลืองกิโลเนี่ย
อ๋อผมเห็นแล้ว
ตกลงซับซับไปยัง
ไม่ได้อัพอ่ะ
เออไปซับซะ แล้วก็ซื้อท่าฮิวที่ร้านค้าข้างล่างอะ คราวนี้ก็จะเก่งเลย
ยิวผมมีขั้นสิบอ่ะพี่
ก็มันโอนให้กันได้ไหมล่ะน่ะขายได้เป็นแสนอะฮิวขั้นสิบ